หุงข้าวเลยไหมแต่วะ
พูดแล้ว
อ๋อแกงอะไรคะ
ไม่ไม่ไม่อยาก
ไม่ยาก นายกก็มีน้ำชายไหม
ไม่นั่นนะ
แล้วเอาน้ำจากไหนชาย
น้ำนั้นเลยมันมันมาตีตีแต่ว่าไล่วันเลยไม่มา
อ๋อแล้วถึงได้อาบน้ำหรือไม่
ไม่อาบตีนั่นนะตักน้ำในนั้นนะต่อเดียว
ไม่อะ ไม่ได้อาบมากี่วันแล้ว
อาบทุกวันนะ
เอาวันกี่วัน
วันโหด
อาป่าได้อะคะ
วันเตียงต่อเดียว
อืม ตึงตรงเสือไหมน้ำ
ไม่ซื้อตี
อ๋อ
ไม่เบียร์ซื้อ
ค่ะตึงก็คือเอาปล่อยให้เขานำนำปล่อยมาเขาปล่อยมาวันวันไหนมั่งอะ
ไล่วันไหนได้ก็ไม่โปรย
อ๋อ ลำบากไหมอะ
ลำบาก
อืม
แต่ว่าไล่วันเลยไม่มา
อ๋อแล้วพ่อเออนี่พ่อชายแล้วอุ้งข้าวก็ไม่ได้
นี่มันเรื่องอย่างมั่ง
อ๋อค่ะ โซ่ไว้เต็มตั้งนี่แล้วลามาที่ที่ได้เต็มตั้งไหมคะ
ก็ไม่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 ใจขึ้น
อ๋อ
ต้องช่วงตีต่ำเฉย ปลานี้ไม่ตึง
อ๋อค่ะ
ปลานู้นเปรมมันต่ำ ซึ่งปลานี้มันเปรมมันรู้มันไม่
ครับ อันนี้เป็นบ่อน้ำตื้นบ่อของส่วนรวมบ่อดั้งเดิม ก็ได้ใช้และรุ่นรุ่นตาเรือ บ่อนี้จะจ่ายได้ตลอดเลย ครับไม่เองไม่เองครับ เออเดี๋ยวผม เข้าโรงเรียนเลยเนาะ แล้วก็โลกก็ดำก็ดำครับ มัน เออเหมือนเราวันก่อนผมออกไปกว้าวอยู่คืนนึง ไม่ปอบมันรู้แล้ววะ ระบบเรามาวางระบบมันเลยนี่ครับพอน้ำซึมในนั้นปั๊บเราสูบขึ้นว่าตั้งปล่อยได้ไหม
ดีแล้วนี่นะเออแข็งแรงดีแล้วนี่
ครับผม คือว่าไปที่นู้นเรียกว่าตรงขายที่ล่ามปามตามบ้านลำนั้นนะ
มันมันมันบ่เมกเยอะ มันบ่เมกเยอะ
โอ้หล่อเน้นเลยตัวรัว
อบต
อาบน้ำเสร็จแล้วนี่วันนี้มาอาบเราไหม
มาแล้วล้มแล้ว
รอบของเรา
ครับ
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์นี้ก็ยังมีโบตัวส่วนตัวก็สูบขึ้นมา
อ๋อ
โบดูน้อยแต่บ้าน อันนี้ก็คาดกันนั่นแหละ
อ๋อ
ไอ้สายส่วนตัว
มันต้องลบมาโบนำตื้นตัวเราไปนั่นเลยโอ้
อืม
ลบมาบนอ่ะ
ลืมเลยว่านั่น
ค่ะ
ครับหรือว่าแกจบปกปักนี่ไปนั่นเลย
อืม
ผลหลังจากนั้นครับ